สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันพรพันธ์ตั้งวันงามค่ะ
ผมณัฐวุฒิพรหมเหลาครับ
คุณอาร์ตขาวันนี้ทาง dynasat มีโครงการพิเศษมาฝากเพื่อนๆช่างด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณอาร์ตช่วยบอกชื่อโครงการและรายละเอียดโครงการให้เพื่อนช่างได้รับทราบหน่อยนะคะ
ได้เลยครับคุณพรพันธ์ทาง dynasat ของเรานะครับผมได้จัดโครงการช่างเงินแสนนะครับด้วยทางเรานะครับผมเล็งเห็นความสำคัญของช่างติดตั้งจานทั่วประเทศนะครับผม เราจึงจัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับผมเพื่อคืนกำไรให้กับช่างที่ติดตั้งจาน
ค่ะ
dynasat โดยเฉพาะครับ ทุกครั้งที่ซื้อชุดจาน dynasat 1ชุดนะครับผมเรียกรับคูปองจากร้านค้า1ใบจากตัวแทนร้านค้าจำหน่ายทั่วประเทศ สะสมครบ15ใบมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล 100,000 บาท อ๋อคุณพรพันธ์ครับต้องฝากบอกช่างทั่วประเทศนะครับผมว่าโครงการนี้เริ่มตั้งแต่วันที่1มีนา 2556 นะฮะจนถึง31พฤษภาคม 2556 ครับ
คุณอาร์ตคะแล้วถ้าซื้อจานแล้วถ้าได้คูปองแล้วต้องทำยังไงคะ
ส่ง SMS นะครับพิมพ์คำว่า DN1 ตามด้วยชื่อและนามสกุลมาที่เบอร์ 081-806-6223
ทวนนะคะพิมพ์คำว่า DN1 ตามด้วยชื่อและนามสกุลส่งมาที่เบอร์
ครับ
0818066223 ค่ะ แล้วช่างจะได้รับเงิน 100,000 ยังไงคะ
โหง่ายมากครับผม ช่างที่มียอดซื้อสูงสุดในแต่ละภาคนะครับผมรับไปเลยครับภาคละ 100,000 บาทรวม6ภาคครับ
แล้วพี่ๆช่างจะไปดูยอดสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ
อ๋อครับง่ายมากเลยนะครับผมเราสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทเรานะครับผม www.dynasat.com ตามที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนะครับ
คุณอาร์ตคะถ้าพี่ๆช่างสนใจเข้าร่วมกิจกรรมสามารถตามคุณอาร์ตไปได้ที่ไหนบ้างคะ
อ๋อครับผมวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับผมพวกผมและทีมงาน dynasat นะครับผมจะขึ้นไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผมสามารถตรวจสอบตารางกิจกรรมได้ที่เว็บไซต์ของบริษัทเรานะครับหรือโทรเข้ามาได้ที่เบอร์
029139999 ค่ะ นอกจากกิจกรรมและรางวัลกว่า 600,000 บาทแล้วเรายังมีอะไรเป็นพิเศษอีกไหมคะ
อ๋อมีครับผมสำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับผมยังมีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำอีกครับผม
ซื้อจาน dynasat วันนี้สะสมยอดครบ 15 ใบลุ้นรับเงินแสนใครสะสมได้สูงสุดของแต่ละภาครับไปเลยค่ะ 100,000 บา
100,000 บาท
ท
ครับพบกับเราทีมงาน dynasat ทั่วประเทศนะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ